เจ็ดปัญหาที่พบบ่อยเกี่ยวกับรถยนต์และวิธีการป้องกัน ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถยนต์ แน่นอนว่าขับขับไปอาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นยางแบน เครื่องยนต์ร้อนเกิน รถดับ รถเสีย กระจกเสียงดัง สิ่งเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ คือเปลี่ยนอะไหล่ แต่นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายที่ตามมาได้ จะแพงจะถูกแตกต่างกันไปตามรถ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยเอาเจ็ดข้อปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ที่พบบ่อยๆมาฝากกัน และวิธีการป้องกันอีกด้วย หนึ่ง มอเตอร์สตาร์ทดับ วิธีป้องกัน ถ้ารถคุณสตาร์ทไม่ติด อย่างหนึ่งคือมอเตอร์สตาร์ทดับหรือแบตเตอรี่หมด วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือการเข้าเช็คระยะตามที่คู่มือกำหนดหรือแนะนำ เช่นเข้าเช็คระยะทุกปีหรือทุก หนึ่งหมื่น กิโลที่ขับ สอง แบตเตอรี่หมด วิธีป้องกันนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจทำให้รถคุณสตาร์ทเครื่องไม่ติด นั่นคือแบตเตอรี่หมด หรือแบตเตอรี่เสื่อมอายุเกินไป วิธีแก้ก็คือ คุณต้องติดตามอยู่ตลอด ว่าแบตเตอรี่คุณอยู่ในสภาพไหนแล้ว จะหมดหรือยัง และมีอายุเท่าไหร่ และถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ต้องเช็คดูว่ามันเชื่อมต่อกันสนิทดีกับส่วนอื่นๆหรือไม่ ส่วนถ้าดูแล้วยังใหม่อยู่ อาจจะเกิดจากการรั่ว คุณควรรีบไปหาช่างผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจเช็ค สาม ไดชาร์จมีปัญหา วิธีป้องกันตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้แบตเตอรี่ของคุณทำงานและชาร์จอยู่ตลอด ถ้ามีปัญหาที่ตัวนี้อาจจะส่งผลให้รถของคุณสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติดหรือดับกลางทางได้ เพราะมันไม่ยอมชาร์จแบตเตอรี่อย่างที่ควรนั่นเอง ซึ่งปัญหาอาจจะมาจากอายุของมันที่นานเกินไป สี่ หัวเทียนบอด วิธีป้องกันยิ่งใช้รถนานมันทำงานหนักและอาจเสื่อมสภาพได้ ซึ่งผลก็คือ มันจะทำให้รถคุณวิ่งอืด กินน้ำมันมากกว่าปกติ วิธีการป้องกันคือส่งตรวจเป็นระยะระยะและเปลี่ยนหัวเทียนนั่นเอง ห้า หม้อน้ำรั่ว วิธีการป้องกัน ถ้าแอร์ในรถคุณเริ่มไม่ทำงาน และมีสารความเย็นไหลไปตามทางที่ขับ นั่นคือหม้อน้ำคุณรั่วแล้วล่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะมันคือบางเส้นบางสายที่เชื่อมต่ออยู่มันหลุด คุณแค่เช็คและติดมันเข้าไปใหม่เท่านั้น แต่ถ้าเกิดการขาดของเส้นที่เชื่อมต่อ หรือความเสียหายอื่นๆ คุณรีบเปลี่ยนทันที นอกจากนี้ก็ควรทำความสะอาดหม้อน้ำเป็นระยะระยะอีกด้วย หก น้ำมันรั่ว วิธีสังเกตง่ายๆคือ น้ำมันดำๆ หยดบนพื้นตามทางที่ขับผ่าน หรือที่ลานจอดรถมันจะเริ่มจากเล็กๆก่อน จนคุณจะไม่สามารถควบคุมได้ นั่นแสดงว่าตัว Oil Filter ทำงานได้ไม่ดี ซึ่งแก้ไม่ยาก และจะไม่เป็นถ้าเราส่งเข้าเช็คอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด ยางแบน วิธีป้องกันเมื่อมีอะไรตำหรือทิ่มยางของคุณขณะขับขี่ หรือการใช้งานที่นานอาจจะทำให้ยางแบนได้ วิธีแก้คือ ประการแรก ระมัดระวังอย่าขับในที่ที่คุณไม่แน่ใจว่าปลอดภัยหรือไม่ และประการที่สองคือ ควรเช็คลมอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งปัจจุบันนี้เกือบทุกปั๊มน้ำมันมีบริการเช็คลมที่คุณสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวก จะเห็นได้ว่าทางแก้ส่วนมากก็คือ การนำรถของคุณเข้าเช็คตามระยะที่เหมาะสม ก็จะทำให้คุณสามารถขับขี่ได้ปลอดภัยหายห่วง ขอบคุณบทความจาก มันนี่กูรู ดอท ซีโอ ดอท ที เอช